สดเอ่อตะขอสร้างเด้อพี่น้องเอ้ยครับเอาไปไว้บูชาครับดีมากๆเลยครับผม เป็นตะขอที่ว่าแบบน้ำโชคน้ำลาภครับตะขอเงินครับผม
ตะขอเงินกับตะขอทองเนาะ
ตะขอเงินกับตะขอทองคู่กันครับ
ครับผู้ใด
แต่ติดบาทติดเลื่อนก็ดีครับผม
ผู้ใดดวงบดีดวงตก
ดวงบุรีดวงตก
ครับ
นี่ครับนุนดวงนุนดวงครับโชคลาภโชคลาภครับผมเดินทางกับแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม
ครับ ตะขอสร้างมงคลเด้อนะครับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสำหรับท่านใดที่อยากสิเศร้าตะขอสร้างนะครับผมนะครับดวงบดีดวงตกนะครับผมหนุนดวงเด้อนะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับตะขอมงคลนะครับผมนะครับตอนนี้ก็ทางช่องก็ได้มีให้เซาบูซ่านะครับผมเบอร์โทรก็อยู่ด้านหน้านะครับผมนะครับตะขอช้างมงคลนะครับผมซื้อหวยพิพิธถูกๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนกะเซาตะขอไปได้เด้อนะครับเนาะอาจารย์หมวดเนาะ
ครับผมครับผม
ครับ
ถูกต้องครับผม
ท่านใดสนใจเช่าบูชาตะกรุดลกช้างตะขอช้างมงคลนางกวักหนังช้างมีไว้ติดเนื้อติดตัวจะบรรดาลโชคลาภการเงินการงานการค้าการขายไม่ดีดวงตกท่านใดซื้อหวยผิดผิดถูกถูกซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนท่านใดสนใจเพียงท่านแจ้งชื่อที่อยู่และเบอร์โทรเรามีบริการเก็บเงินปลายทาง สวัสดีครับ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับผมมาพออาจารย์ม่วนพอดีครับผมอาจารย์สวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับอาจารย์สบายดีบ่ครับนี่
ครับครับสบายดีครับ
เป็นจะได้เนาะช่วงนี้
ก็สบายกับว่าไหนเราคือหอด เอฟ ซี
จังหวัด เอฟ ซี
ครับ
ครับผมอาจารย์มาแตะไสครับนี่
เป็นห่วงเป็นห่วงน้ำไปว่าท่านเขาวังนึงอ่ะ
บ้านเขาเอ๊ะงวดก้อนแม่นเขาว่าแม่นติตามที่นี่ยินผู้ใดเว้า
มันเขามันไอ้มันได้สองสองหนึ่งเจ็ด
สองหนึ่งเจ็ด
มันดอกสองเจ็ดศูนย์นั่น
สองเจ็ดศูนย์โอ
เออ้แต่ว่าแต่ว่าคิดว่าดีคิดว่าบ้า
ครับ งวดนี้งวดนี้อาจารย์ได้มาหรือเปล่าครับผม
ได้ได้ได้มากนะครับ
นะครับก็ฝากถึง เอฟ ซี นะครับเด้อสองงวดมานี่สามงวดมานี่เขาบ่ได้ตามนะครับเพราะว่าติดงานอยู่ทางอุดรนะครับพอดี
เออ เขาก็ถามหาเซลอยู่
ครับ เอฟ ซีที่ได้คิดฮอดอาจารย์ม่วนก็ตอนนี้อาจารย์ม่วนก็สีมาแล้วเด้อครับพี่น้องเฮา
ว่าว่า
เอฟ ซี แฟนช่องนะครับผมนะครับ
มาพอกันเดี๋ยวบังเอิญอีก
ครับมาพอกันโดยบังเอิญครับไม่ไถง่ายใช่ครับอาจารย์
ไถหน้า ไถหน้าพูดมันคุณคำหนึ่ง
โอ้มาแต่ไถหน้าครับ
ครับไถหน้า
อาจารย์สบายดีบ่ครับนี่
เออผมสบายดีครับผม
ครับฝาก เอฟ ซี เด้อครับอาจารย์ม่วนสบายดีครับช่วงนี้บ่ค่อยได้ลงคลิปอาจารย์นะครับผมเพราะว่าขึ้นไปตามตัวเลขอยู่ทางอุดร
เออ
นะครับแล้วก็อาจารย์ก็ช่วงนี้อาจารย์ก็บ่ค่อยว่างอาจารย์ก็ไถให้ไถหน้าเนาะเขาไปหาก็บ่ค่อยเห็น
เออ บางบางคน เอฟ ซี โทรมาหาบ่ได้รับสายก็จะว่าผมเด้อพี่น้องเอ้ย
ครับยากอยู่ตอนนี้ยากงาน
มัน ขับรถแต่มันไม่ได้ยินเสียงนะ
ครับอาจารย์มีรถไถบ่ครับ
ครับครับ
รถไถแดงเนาะอันเฮาเนาะเอาไว้แต่รับจ้างพ่อได้หาได้สิบ
ไอ เออเดี๋ยวแค่ที่ว่าทำคลิปก่อนอยู่แล้ว
ครับเอารถไถนี่ได้แต่แต่งวดได้งวด
ตั้งแต่สามแปดอันนี้
งวดสามแปดนะ
อืม
เดี๋ยวรถไถคันหนึ่งเลย
เดี๋ยวคันหนึ่งแต่หุ่นละอืมไปหลายนี่เนี่ย
ครับผม นี่เด้อครับเด้อพอได้คิดฮอดอาจารย์ม่วนนะครับถึงนะครับผมก็ได้มาให้ตามให้แล้วครับสำหรับ
เออ
เอฟซี
ให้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 
สปูทุกคน นี่นะครับผม เอฟ ซี หลายๆท่านที่คิดฮอดคิดถึงอาจารย์ม่วนนะครับตอนนี้ก็เฮาก็ได้มาตามตัวเลขให้แล้วสำหรับตัวเลขของอาจารย์นี่งวดนี้อาจารย์มีที่เด็ดบ่ครับผม
มาผมดูที่สูตร สูตรมันนี่มันจะมาแห้งคือว่า ศูนย์สามแปดครับ
ศูนย์สามแปด
ครับศูนย์สามแปด
เออตรงกับเหลืออาจารย์ใดแน่นอนเนี่ยนะศูนย์สามแปดครับ
แต่ว่าเลขเลขปลุกสายเวทใดนี่ เจ็ดสองศูนย์กับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
เจ็ดสองศูนย์กับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับปลุกไอ
ปลุกสายเวทได้
ปลุกในสายเวทคือว่าในในในศาลศาลตะพุ่มบ้านผมของพอผมที่ว่าขังๆนะ
โอ้สารประกำนะบ่ครับ
ครับ คือว่าย้าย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 บรรปุกไปเรื่อยๆเรื่อยๆครับ
อืม ครับ
ได้เจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์
ครับ หนึ่งหนึ่งเจ็ด
กับหนึ่งหนึ่งเจ็ด
ครับ
โอ้แล้วแล้วสลับเลขสูตรเหรอครับอาจารย์
เลขสูตรก็คือว่า ได้หาสูตรคือเก่าแหละหาชุด
ได้หาหาโตคือเก่า
ครับมีมีศูนย์สามแปด
มีศูนย์สามแปด
เจ็ดสี่หนึ่ง
เจ็ดสี่หนึ่ง
หกห้าหก
หกห้าหก
ครับเจ็ดสองศูนย์
เดี๋ยว เจ็ดสองศูนย์เดี๋ยวสิเขียนให้ด้วยครับเด้ออาจารย์ได้เขียนมาไว้บ่ครับนี่
เจ็ดเลย เอ่อ อู้ผมเขียนมากกว่า
เขียนไว้บ่เนาะครับนี่เดี๋ยวเดี๋ยวเพื่อ
โอ้ยมันมันอยู่น้ำโมไส้คนละขั้นครับมาเดี๋ยวมา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาปากกาเขียนเนาะ
เลขเลขล่างกับฝากน้ำแน่เลขล่าง
ครับเลขล่าง
ไอ้ แปดเก้า
แปดเก้า
แล้วก็หกเก้า
หกเก้า
ครับเด่นก็คือเจ็ดเก้า
เด่นก็คือเจ็ดเก้า
ครับเพราะว่าผมผมได้หลักสูตรงวดก้อนเพิ่นไอ้ผมนับถือไปเป็นพอผมนะเพิ่นเพิ่นอยู่ไอ้หาดใหญ่
ครับ
เพิ่นถือหลายแสนเพิ่นบอกว่าให้เด่นมาให้เด่นคือว่ามีหนึ่งมีเก้ามีศูนย์
มีหนึ่งมีเก้ามีศูนย์
ครับ
โอ
ยกให้เลยทั้ง้ล่างทั้งบนครับที่เขามาตลอด
โอ้อันนี้อันนี้สูตรของทั้งหาดใหญ่
หาดใหญ่ครับ แต่ว่าเพิ่นเพิ่นเพิ่นให้เป็นตัวเด่นนะ
อืม ครับให้เป็นตัวเด่นมา
มาจับจุดพอดีเลขผมมันมีมดพอดีถือเขาพอดีพอดีเลย
ครับ
นี่คิดว่า
อ่ะเดี๋ยวผมไปหาสุปกาจะเข้าได้ครับให้อาจารย์หมวนเขียนให้ครับผมแป๊บนึงนะครับท่านผู้ชมครับผมอ่าครับเด้อ เอฟ ซี ท่านช่องนะครับผมเดี๋ยวเดี๋ยวอาจารย์หมวนเราจะเขียนให้นะครับสำหรับท่านใดที่แคปหน้าจอได้ก็แคปเลยเด้อครับนี่ครับผมท่านผู้ชมนะครับเดี๋ยวอาจารย์หมวนสิเขียนให้ นะครับสำหรับสูตรของอาจารย์หมวน ศูนย์สามแปด เจ็ดสี่หนึ่ง หกห้าหก งามงามพี่น้อง เอฟ ซี แคปได้แคปเลยเด้อครับผม วงเล็บตัวไหนนะครับอาจารย์ตัวนี้เน้นบ่ครับตัววงเล็บนี่
นี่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 ก็เด่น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 ครับ
โอ้ตัวเจ็ดสองศูนย์นี่วงเล็บนี่เน้นเด้อครับ
นี่แหละพวกพวกสายเวทพวกสายเวทใด
ผู้สายเวทได้ นะครับตัววงเล็บให้ตัวเน้นๆนะครับ หนึ่งหนึ่ง เจ็ดครับผมหนึ่งหนึ่งเจ็ด ล่างครับล่างเด้อ เก้าแปดเก้า หกเก้า เจ็ด เก้า ตัววงเล็บไว้วงกลมไว้นี่คือตัวเน้นบ่อาจารย์
นี่เน้นเน้นครับเน้นครับเลย
อืม
เน้นครับนี่
อันนี้เลขหนึ่งแน่นอนนี่ครับนี่เลขหนึ่งแน่นอนครับ
เออ เลขเลขเลข
เลขหนึ่งเด้อครับเอฟ
เลข
ซี ครับบางทีอาจจะสับสนนะครับเลขหนึ่งเลขหนึ่งครับผม
เลขหนึ่งเลยครับเออเลขหนึ่งอันนี้ก็อันนี้ก็อันนี้ก็ตรงสูตรเด้อพี่น้อง
นี่เลขหนึ่งครับ ตรงสูตรศูนย์สามแปดนี่
นี่สองมันมันเข้ามาทั้งสองสูตรเลย
อืม
ผมจำได้ทั้งสูตรหนึ่งสูตรสอง
ครับ
ตัวเดียวหมูหมูนี่
ครับ
มันเข้ามาอยู่แต่มันไม่ไม่ไม่อยู่ในหัวข้อหัวข้อของที่ว่าเขาเขียนไว้ไหน
ครับ
นี่นี่ตัวเดียวนี่นี่นี่ ศูนย์สามแปดครับ
อืม เอาแคปหน้าจอแคปได้เลยเด้อครับ เอฟ ซีแฟนช่องนะครับสุภูสุขคนนะครับผม
นี่เด้อพี่น้อง นี่สามีแล้วครับ
ครับ
ตามทุนตามทุนพี่น้อง
ตามทุน
ครับ
อาจารย์มีตัวใดเป็นมักตัวตัวพิเศษบ่ครับผมสำหรับในตัวเลขทั้งหมดที่อาจารย์เขียนให้มื้อนี้ครับผม
ใจใจผมรักนะ
ครับใจสิรักรักที่สุดนะครับ
รักที่สุดคือข้างล่างกับผมคือผมรักตัวนี้แหละครับเจ็ดเก้าข้างล่างนะ
ข้างล่างนี่เจ็ดเก้า
ครับข้างข้างบนนี่ผมรักตัวนี้กับตัวนี้ครับ
โอ
ตัว้นี้ครับ
ข้างบนนี่อาจารย์นี่บ่ให้สองเลยบ่ครับบ่ให้สองตัวเลยบ่ครับ
สองตัวก็ตัด
อ๋อคือว่าสองตัวคือตัดสามแปดสี่หนึ่ง
ตัด สามแปด เออห้าหก
ห้าหก เจ็ดสองศูนย์
สองศูนย์เออแล้วก็หนึ่งเจ็ดเท่านั้นแหละตัดทำนี่
หนึ่งเจ็ดโอ้ นี่นี่นี่ครับเอฟซีนะครับ
จีเขียนไหนบ่จีเขียนไหนบ่สองตัว
นะครับก็เอาเอาสี่ละครับ เอฟ ซี ก็ ครับ
คือคือว่าบ่อยากเขียนหลายนะ
ครับบ่อยากเชียร์หลายเหล็กเสียหลายเนาะเอาบอกง่ายคือ
เออ
เอฟ ซี เฮานะครับผม
ตัดเอาตัดเอา
ตัดเอาเด้อนี่ครับสามแปด
นะ
สี่หนึ่ง ห้าหก สองศูนย์ หนึ่งเจ็ดสลับสลับสลับสองตัวบน แม่นบ่อาจารย์
ครับผมสองตัวบน
สองตัวบนเท่านั้น
เท่านั้นเท่านั้น
ครับสองตัวบนเท่านั้นหรือท่านใดที่
ไม่ไม่ต้องลงล่างหรอก
ครับ
นี่แหละข้างล่างนี่หายแล้วนี่
ข้างล่างอาจารย์ให้มาโดยตรงแล้วครับผมนี่
<coughs> โดยตรงเลย
หาล่างให้มาสามหางเด้อ เอฟ ซี ครับแปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าครับผมโอ้เลขของอาจารย์นี่แปลกกว่าหมู่ครับท่านผู้ชม
ผู้ใด ผู้ใดชอบชอบวิ่งชอบวิ่งเก่าเด้อวิ่งเก่าข้างล่าง
ครับวิ่งเอาวิ่งให้แน่วิ่งเก้านะครับวิ่งเก้าครับ
วิ่งเก่าเลยนี่เพราะว่าเพราะว่ามันเด่นเก่าอยู่เดียวเห็นบ่
ครับเด่นเก้าบ่ครับงวดนี้
วิ่ง ครับดีเด้ข้างล่างนี่ว่าวิ่งวิ่ง
นะครับสลับสายหลุดสายวิ่งเด้อเอฟซี
วิ่งเก่า
นะครับผมนะครับอาจารย์มวลให้วิ่งเก้านะครับผมนะครับ
ล่างครับล่างครับ
นี่นะครับผมล่างนะครับผม เอฟ ซี หลายๆท่านนะครับท่านใดที่เข้ามารับชม
เด่นเด่นนะเด่นเด่นแดงแดงให้
ครับจุด
เออนี่นี่สามนี่สามจุด
วิ่งหนึ่งวิ่งศูนย์จานฉีดกลางกันน้ำนะครับมันจะได้ขีดข้างว่ามันเป็นอันนี้ได้สิเป็นเลขอันนี้เป็นเลขตัวขีดตรงครับอาจารย์ฉีดฉีดเง่าขีดเง่า ครับโอ้ครับ
นี่เลยนี่ครับเลยนี่นี่บอกคนนี้นี่
ครับหนึ่งเก้าศูนย์นี่
ล่างบนเลยมามาชั่วเลย
อืมตัวตัว ปิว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 กระดาษปิวลมแห้ง
นี่นี่ จะนี่แหละนี่แหละตรงนี้แหละล่างบนนี่แหละ
ครับผม
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
นี่เด้อครับเด้อสูตรของอาจารย์ม่วนครับผม
ชอบ ชอบสายวิ่งนะชอบสายวิ่ง
สำหรับสายวิ่งครับ
ครับ
อ่ะตัวใดตัวใดเป็นเลขพระเวทของอาจารย์ที่อาจารย์มัน
นี่เนี่ยวงวงเล็บอยู่นี่ครับ
ใช่ครับโอ้ที่วงเล็บให้นี่เป็นเลขสายเวท
นี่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  นี่แหละ สายเวทนี่กับวงเล็บปุ๊กคือกันนี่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 
อืม ครับเจ็ดสองศูนย์
เจ็ดสองศูนย์เมื่อก่อนมันออกมันออก
อืม
สองสองเอสองเจ็ดศูนย์
สองเจ็ดศูนย์
คือว่าอะไรทุกทุกอย่างไม่แน่นอนเนาะ
ครับแม่นครับ
มันอาจจะกลับออกกลับกันครับได้ตัวนี้ครับ
กลับไปก็มาได้
ครับ
ก็มีโอกาสเป็นไปได้
ปุ๊กครั้งแรกได้ได้เจ็ดสองศูนย์นี่แหละ
อืม
นี่นี่นี่
ครับ
พอดีพอดีเลขเลขมันเหลือตัวหนึ่งก็เลยเอามาประกบกันเข้าใจบ่นี่หนึ่งหนึ่งเจ็ดนี่เอามาประกบใส่นี่นะ
ครับโอ้
เลขมันหาชุดเด้
ครับผม
เออ
ที่มาเป็นจังสี่เอง
เดี๋ยวเอามาประกบกัน
มาพบกันซื่อๆ
ครับมาประกบกันมันเหลือตัวหนึ่งเด้ครับปุ๊กครับปุ๊กได้แค่แค่สี่สี่สี่ชุด
ครับ อ๋ออ่า
ครับ
ท่านผู้ชมบ่ต้องงงนะครับเด้อสลับสลับตัวบนสองตัวบนอาจารย์ก็เขียนให้นะครับผม
ไม่ต้องงงเด้อ เนี่ยสองตัวบน
อ่าสองตัวบนกับสามหกโอ้สามแปดครับขออภัยครับสามแปดแล้วก็สี่หนึ่ง
สามแปด เออบอกกัน
แล้วก็ ห้าหกแล้วก็สองศูนย์หนึ่งเจ็ดอ่ะ
นั่นแหละตัวบนสองตัวบน
นั่นแหละสองตัวบนให้ไปตัดเอาเด้อครับพี่น้อง เอฟ ซี นะครับ จดท่านมาเนาะพี่น้องเข้าครับ เอฟ ซี หลายๆคนนะครับ
ไม่ไม่ไม่ต้องมาเอาขางหนามาใส่ข้างหลังหรอกมันหลาย
ครับคันไฮไลท์มันหลายเนาะ
อืม ที่ออกมามันฟุกซื้อหรอกที่ออกขางหนามาซับกันนั่น้ที่ที่เอาง่ายคืออาจารย์จอยท่านขีดในมันนั่นน่ะ
โอ ครับผม โอ้อันอันตัวนี้แปดเก้า
มันโฟก
แปดเก้าหกเก้าเจ็ดเก้าวิ่งเก้า
วิ่งวิ่งนี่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 
หนึ่งเก้าศูนย์ให้วิ่งไปเลย
หนึ่งเก้าศูนย์ในล่างบน
ครับล่างบนให้วิ่งไปเลยหนึ่งเก้าศูนย์โอ้
ครับสามตัวดิวิ่งเลยครับ
มาแท้ไหนบ่ครับอาจารย์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้อาจารย์ฟันธงเลยครับร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับสำหรับตัวเลขนะครับผมสำหรับเอฟ
มันมันจะมามันจะมาทั้งสองตัวครับ
ซี ครับ
ทั้งบนทั้งล่างครับผม
อืมสำหรับตัวเลขตัวนี้
นี่นี่ไพ่ไพ่นี่สามตัวอีกไหม
ครับ
มั่นใจเลยครับสวัสดีครับผม
อาจารย์มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ครับอาจารย์ขอความมั่นใจให้ เอฟ ซี นะที่เพิ่นรับชมอยู่นะครับ
มันก็คือว่าผมก็ชอบฟันธงกับกับฟันธงคือเก่าแหละครับ
ครับฟันธงเก่าเนาะเอาตัวที่มักที่สุดเท่านั้นเนาะ
เออ เอาความที่ถนัดเขาชอบถนัดเนาะ
ครับกะคือเก่าแล้วเนาะครับเนาะทางช่องและอาจารย์ม่วนกะเป็นแนวทางนะครับผมเป็นเพียงแนวทางในการนำเสนอนะครับผมตัวเลขนะครับ
เป็นเป็นแนวทางให้เป็นแนวทางให้ ตามทุนตามทุนเด้อตามทุนพี่น้อง
ตามทุน ครับเข้าบริตามมาจากงวดอาจารย์สองงวด้ที่สามงวดนะครับ
โอ ยเออสองสามกันแล้ว
ครับขออภัยเด้อนะครับแอดมินก็เดินทางไปทางอุดรนะครับบ่มีเวลาเดี๋ยวมาตามของอาจารย์ม่วนนะครับพอดีอาจารย์เล่าก็มานำเสนอให้นะครับเดินทางมาพอกันพอดีโดยบังเอิญครับมื้อนี้ครับผมอาจารย์มาแต่ไถนาบ่ครับ
เว้ยผมมาจากไถนาครับ
ครับมาแต่ไถนาน้องแป้งเขาไปจะได้น้องแป้งสบายดีบ่น้องแป้ง
ไถนา น้อง น้องแป้งก็ว่ามันก็คือว่าแหล้วพี่น้องเอ้ยอดยาอดบอนกับผูกไปมุ่นแล้ว
เอาไปมุ่นน่ะติ
ผูกไปป้าเลย
โอ้อาหารหายากบ่ครับน้องแป้งเดี๋ยวนี้
ไป มันก็คือว่าก็ไหน เอฟ ซี เพิ่นส่งมากับมันมันก็เบิดเป็นเนาะ
มันก็เบาบางลงไปเนาะ
เพราะว่าเราก็เอาหวยปลาก่อนเด้อเลยก็ว่าเข้าไปเพิ่นเนาะ
ครับผมโอ้โหครับ เอฟ ซี ท่านใดที่อยากสิสนับสนุนน้องแป้งกับเบอร์โทรคือเก่าเลยเด้อจังที่ท่านผู้ชมเห็นนะครับ
คือเก่าคือเก่าครับผมอืม
อ่ะอาจารย์เชียร์เบอร์โทรนะครับผมอาจารย์เบอร์โทรอาจารย์จำได้บ่
เอ้ยจำอะไรคือเก่าแล้วนะ
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอให้เด้อสำหรับเบอร์โทรของอาจารย์ม่วนนะครับผมเดี๋ยวอยู่ในหน้าจอนะครับผมหรือโทรเข้ามาได้นะครับสำหรับตัวเลขของอาจารย์ม่วนนะครับผมนะครับ
เออ นั่นน่ะเนี่ย เออ ขอให้เขาเด้องวดนี้เด้อ
ครับผมอาจารย์มีหยังฝากถึง
สามตัวตรงๆ
เอฟ ซี นะครับผมฝากถึง เอฟ ซี ที่เพิ่นรับชมอยู่ตอนนี้นะครับผม
เอ่อผู้ที่ว่าถามหาผมว่าคือบ่ได้ออกอะออกให้นะเด้อพี่น้องเอ้ยครับ
ครับผม
ให้ให้ตามทุนเด้อพอประมาณเด้อ
ขอประมาณเนาะ
ครับให้ตามตามทุนก่อน ไปว่ากันไหมครับผม
ครับ วันนี้ค่อยมึงกันอีกทีหนึ่งเนาะ
ครับผมเขามาก่อนครับ
ครับ ก็คอยติดตามอาจารย์หมวดอีกทีหนึ่ง ครับผมเอาขอบคุณอาจารย์หมวดหลายๆครับสวัสดีคร
ครับครับครับโชคมันคัรับโชคมันครับ
บ ครับ ครับท่านผู้ชมนะครับผมกะเมื่อกี้นะครับผมอาจารย์นะครับอาจารย์มวลเพิ่นก็ได้ให้ตัวเลขไปเลยเด้อนะครับผมก็ลองเอาไปวิเคราะห์พิจารณานะครับผมทั้งช่องและอาจารย์นะครับผมก็ยังคงเป็นแนวทางนะครับผมสำหรับตัวเลขที่อาจารย์มวลได้ปล่อยออกไปนะครับผมนะครับสำหรับท่านใดนะครับผมที่อยากสีซอยค่าอาหารหนองแป้งกันยังซอยได้เหมือนเดิมเด้อสำหรับท่านใดที่ เอฟ ซี ที่เมืองยูนะครับผมที่เคยโอนมาซอยอาหารซอยหนองแป้งกับบัญชีเดิมเบอร์เดิมนะครับผมก็โอนเข้ามานะครับผมให้หนองแป้งนะครับผมตอนนี้อากาศก็ค่อนข้างที่สิแห้งแล้งอาหารก็หายากขึ้นนะครับ นะครับนะครับสุดท้ายท้ายสุดนะครับ ผมขอให้ เอฟ ซี ทุกท่านนะครับ ผมนะครับโชคดีเด้อนะครับ ผมอยู่ดีมีแห้งสุขทุกคนครับรักษาสุขภาพครับผมสวัสดี
เออตะขอสร้างเด้อพี่น้องเอ้ยครับเอาไปไว้บูชาครับดีมากๆเลยครับผม เป็นตะขอที่ว่าแบบน้ำโชคน้ำลาภครับตะขอเงินครับผม
ตะขอเงินกับตะขอทองเนาะ
ตะขอเงินกับตะขอทองคู่กันครับ
ครับผู้ใด
แต่ติดบาทติดเลื่อนก็ดีครับผม
ผู้ใดดวงบดีดวงตก
ดวงบุรีดวงตก
ครับ
นี่ครับดวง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 ครับโชคลาภโชคลาภครับผมเดินทางกับแคล้วคลาดปลอดภัยครับผม
ครับ ตะขอสร้างมงคลเด้อนะครับ
ครับ
เอฟ ซี แฟนช่องนะครับสำหรับท่านใดที่อยากสิเศร้าตะขอสร้างนะครับผมนะครับดวงบดีดวงตกนะครับผมหนุนดวงเด้อนะครับเกาะเงินเกาะทองเรียกเงินเรียกทองนะครับตะขอมงคลนะครับผมนะครับตอนนี้ก็ทางช่องก็ได้มีให้เซาบูซ่านะครับผมเบอร์โทรก็อยู่ด้านหน้านะครับผมนะครับตะขอช้างมงคลนะครับผมซื้อหวยพิพิธถูกๆซื้อบนออกล่างซื้อล่างออกบนกะเซาตะขอไปได้เด้อนะครับเนาะอาจารย์หมวดเนาะ
ครับผมครับผม
ครับ
ถูกต้องครับผม